กูเสียเยอะเลยกูไม่ค่อยได้เลย
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆเอ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งนั้น
ไอ้การเราหิมะ การเราหิมะ
เอ้ย
การเราหิมะการเราหิมะ
ไม่ต้องมีคนคนไอ intro ให้กูหรอกเออวันนี้เราอยู่ในเกม
มันคือคอนเทนต์ไง
Speed อะไรนะ Speed อะไรนะเพื่อน
โบนาซ่าโบนาซ่า สล็อตชิงชิง
เฮ้ยติดลิขสิทธิ์เพลง ต้องขออภัยด้วยนะครับไป
ขออะไรด้วยมึงก็ตัดออกก็ได้มึงก็ตัดออกก็ได้
ฝากกดฝากกดฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กายจีจีเล็กๆนิดๆด้วยนะครับก็ต่อกัน
ที่มันไม่มีเพื่อนมันเดินคนเดียว
part สามนะคลิปนี้เป็น part สาม เล่นกับเพื่อนไม่ต้องกลัวครั่บ
นี
มาเริ่มเลย ในโหมดโรงพยาบาลร้างเช่นเคย ที่เคยเล่นไป part สอง part หนึ่ง
โรงพยาบาลบ้าไอ้ควาย
โรงพยาบาลอะ
โรงพยาบาลบ้า
<laughs> อะไรอะต้องหาทางหนีออกจาก เอ่อห้องวิจัย
โรงพยาบาลบ้า
อะไรอะภาษาอังกฤษอะห้องวิจัยเอออะไรสักอย่างนี่แหละ
โรงพยาบาลบ้า
อุ้ย โอ้ย
มึงติดศูนย์อังกฤษไม่ใช่เหรอ มึงอ่านอังกฤษออกได้ไงเนี่ย
เอ้ยมันอ่านออก เอ้ยห้องอะไรเนี่ยห้องเดิม เฮีย ไม่น่าพูดดังเลยเราอยู่ในสาธารณะ
เดี๋ยวมึงค่อยไอเดี๋ยวมึงค่อยอาร์ต เดี๋ยวกูช่วยอาร์ตเดี๋ยวเล่นกับกู
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาทำ
โห
speedrun เลยสิบนาทีจบ
ไม่ทันละเพราะว่ากูนัดมึงไปตั้งแต่ part สองแล้วมึงไม่ยอมเล่นกับกูเองคนอื่นเห็นแน่
เกมนี้กูเคยเล่นกับเมียเก่าเว้ย กูไม่อยากกลับไปเล่นละแม่งแม่งแค้นฝังใจชิบหายเลย
<laughs> ฮัลโหล ในล็อกเกอร์มีอะไรบ้างอ๋อเฮ้ยเจอกระสุนลูกซอง
วิ
สวย
อืมร้านเนี้ย
ตอนนี้หา
ทานที่นี่สวยมากครับ
อะไรประตูเปิดได้ไหมอุ้ยประตูเปิดได้
ขอน้องเป็นผ่านได้ไหมจ๊ะ
อ้าวเปิดไม่ได้ โอ้มันไม่มีกล้องวงจรจริงๆมันต้องมีกล้องวงจรไม่ใช่เหรอเลน
ไม่มี
มี
มันมีแต่มึงต้องไปหาโทรศัพท์ก่อน
โทรศัพท์
เออ
ก็แปลว่าที่กูเล่นรอบแรกนี่คือเจอโทรศัพท์
มึงไป ห้องตรงสุดทาง มึงเลี้ยวซ้ายแล้วมึงจะเจอห้องที่มันปิดไว้ แล้วก็ไปหากุญแจไปเปิดข้างในจะมีปืนลูกซอง
เหรอ
เออ
ตอนนี้กูได้กระสุนลูกซองละ
จริงเป็นไงวะ
หนึ่ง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 นัด ไอ้เหี้ยตอนนี้กูกลัวผีมากเลยวะ ต้องย่อตามอีกมีเหี้ยอะไรให้กูเก็บบ้างเนี่ย
ระวังแม่งโผล่หลังนะมึง
เร็ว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  เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีสปอตไลท์ไง
เนี่ยไฟฉายเนี่ยเห็นไหม
ไอ้นี่คือประตูใหญ่ มึงต้องไปหากุญแจก่อน อ้าวเหี้ยไม่เปิดได้เลย
ตัวเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรมันมา โอ
ออกข้้างๆไงควาย
เหี้ยมัน
เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้
ไม่เข้า
เข้าไปนอนใต้เตียง
เอ้ยเอ้ยอะไรอะกระป๋อม
กระเป๋า
มึงต้องเก็บตอนเลือดมึงน้อยมึงต้องเก็บตอนเลือดมึงน้อย
โอ้แหลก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  เดี๋ยวกูกูยังกูอยากกูอยากจะลองแหลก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 
เดี๋ยวพอมึงเปิดประตูต่อใหญ่ต่อไปปุ๊บ แล้วเจอก็จะมีตัวส้นตีนนั่นมา
ปิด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 ดิ
มันเปิดประตูได้ มันเปิดประตูได้ มันเปิดประตูได้เอ้ยเปิดไม่ได้
เปิดก็โอ้โหแหลกยังวะ
มันเปิดประตูได้
เกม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 
มันเปิดประตูได้
เฮ้ย
เกม
เข้าห้องนี้
กูไม่เข้าอะไรทั้งสิ้น
กูบอกให้มึงเข้าไปนอนใต้เตียง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเครื่องมันแหลกอย่างงี้วะต้องหาซื้อโทรศัพท์ใหม่ละ โอ้ย อุ้ยขออภัยนะครับเออ มันอินกับเกมเกินไป อะไรอ่ะกระปอม เฮ้ย เออถ้าโยนอันนี้ตัวใหญ่จะมาอันนั้นแค่เป็นลูกกระจอกโยนมาเลย ไปหาที่ซ่อนเลยจังหวะนี้รออะไรก็อย่ารอช้าปิดประตูให้ด้วยมารยาทดีปิดปิด เหี้ย เจอเหี้ยอะไรอ่ะอุ้ยกูเจอปืนแล้วปืนปืนเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ย Desert หรือกอล์ฟสิบแปดวะ
เออไม่ทันทีเลย
โอ้โห
อ่อน
อ่อน
กระจอกกระจอกกระจอก
อ่ะ เล่นเล่น
กระจอก มาครับน้อง
มา ได้ถึงโอกาสลูกทีมเราได้เล่นนี่มีปืนนะมีปืน อย่าเปิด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 ติดลิขสิทธิ์ ได้ปืนมาแล้วเลน ทางสะดวกแม่งโคตรดีถ้าได้ปืนมาแล้ว บอกเลย ดีโหลดกระสุนมีลูกกระสุนหนึ่งลูกหนึ่งลูก
การลงทุนมีความเสี่ยงไอ้เหี้ยเอ้ย มีเงิน
ไม่ต้องเครียดพี่ไอ้ไอ้ที่ห้าร้อยนี่คือได้จากอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตังค์พี่เอง
ตังพ่อให้หลายอาทิตย์ แต่ว่ากูมีอยู่กูกูมีพอใช้เยอะแหละแต่กูแค่เสียดายเฉยๆไง
ห้าร้อย
มึงดูยังไง
แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ทำไมมันเป็นอะไร <laughs> มันเป็นอะไรวะ เก็บกระป๋องมึงอย่าโยนมันก็เข้ามาในห้องมึงดี
ก็กูอยากให้มันเข้ามา
ก็ของเก็บไม่ได้
เฮ้ยกูมียอดไอ้นี่ถอนร้อยนึงว่ะ
ถอนเลย
ตอนนี้
ชิงชิง
ขอคืนห้าร้อย
ชิงชิง
ชิงชิง
ไอลีนมันจะเข้ามา
มีเขาว่ากูเล่นบ่อย
เล่นเป็นใช่ไหม เล่นเป็นก็เล่น หมาแล้วโอ้ โดนละโดนละ โดนเล่นแล้วไงเลนล็อกเกอร์มันไม่มีอะไรอย่าไปเปิดมันหลอกมึง มีใต้เตียงเข้าไม่มี ยิงเฮ้ยเก็บไปยิงตัวใหญ่เก็บไปยิงตัวใหญ่
กูจุกสติปเทพ
เออมึงเล่นบ่อยอ่ะเออสอนกูเล่นหน่อยดิกูเพิ่งเนี่ย part สามอะ part สามเป็น เป็นคลิปที่ดีที่สุดละเพราะว่ามีเพื่อนเออช่องเออผมไม่ติดเกมมาช่วย นะกดเขาเออ ปิดไฟด้วยอู้หล่าล่า <laughs> อ้าวทำไมคนพูดไม่ทำไมคุณตึงยังอะไม่เห็นพูดอะไรเลย
ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันออกทางไหนเนี่ย ผมไม่รู้มันออกทางไหนเนี่ย
กดเข้าไปใกล้ๆลิ้นชักมีอะไรไหม ปิดประตูอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลอยตูด สวัสดีครับเซฮาย นี่ไงเสียงหล่อไปหนึ่งสเต็ป มีเตียงอีกแล้วโอ้โหทำไมเตียงเยอะจัง
โรงพยาบาลบ้ามึงไม่ให้มีเตียงมึงจะให้มีอะไรอ่ะ
มันเป็นโรงพยาบาลวิจัยไม่ใช่เหรอหรือว่าโรงพยาบาลบ้าย่อดิย่อ ไม่
ผมไม่มีหาอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย โอ้อยากเล่นกับเพื่อนเลนยังเลย น่าจะสนุกไม่อยากโซโล่ว่ะมันแบบขนตูดลุกเกิน
ผมตูดลุกอะ
เฮ้ยมันมาแล้วซ่อนเตียง อี อี ก็มาดี ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> เฮีย
มาเลยครับ
เห็นไหมอะกระป๋อมเห็นไหม อะไรเราอยู่ห้องอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรามีไฟฉายกับเข็มยาสลบสี่อันอีกอันหนึ่งคืออะไรคือไอ้ เคเบิลโล
เนี้ย
เอาไว้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้หรอก ไม่ได้เล่นนานว่ะ
นี่ไงนี่ไง
เรียบร้อยครับ
นี่ไง นี่ไง
เรียบร้อยเร็วออกไปเลย
บาคาร่าแตกแล้วครับ
ห้าร้อยคืนเอาห้าร้อยคืน
เปิดไฟ
นี่ไง
มันไปแล้วมั้ง เรายัง
นี่ไง
เรายังประมาทไม่ได้ว่ะเพื่อนคือเราต้องดูให้เรียบร้อย ลงเตียงลงเตียง ประตูมันปิดยากในแบบนี้ มันก็รู้ดี เปิดเปิดเปิดตู้นี้เปิดตู้นี้
กูไม่รู้ว่าทำไม
ถ้ามึงออกออกไปโยนกระป๋องด้านนอก โยนที่มันไกลๆอ่ะ เออปิดว่ามันมาห้องนี้แน่เลยวาเลน
มันไม่เข้ามาในห้อง
เข้าขนาดไอตัวก็โอ้โหตัวใหญ่ๆยังเข้าเลย
ตัวใหญ่เข้าแต่ตัวเล็กมันไม่เข้าโยล่อตัวใหญ่อะให้มันมาแล้วก็รอสิบวิเดี๋ยวมันก็ไป
สิบวิ
เล่นบ่อยเล่นบ่อย
เล่นกับใครไม่ใช่เล่นกับใครไม่ทราบ
เก้า เก้า
นี่กับเมียเก่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กูแค้นฝังใจมากเลยที่โคตรแค้นฝังใจอะ
<laughs> เออใครที่ชอบคลิปนี้
กูกะจะไม่เล่นเกมนี้แล้วเนี่ย
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อโอ้
อุ๊ย
อย่า
ติ๊กตอก
สองร้อยแล้วบาทสองร้อยแล้วบาท
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อย่าติดลิขสิทธิ์
เลยสามร้อยเลยสามร้อย
ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ครับอุ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์แม่งดักอยู่หน้าประตูกูตกใจหมดชิบหาย
เหี้ย <laughs> มาตอนนี้ได้เวลากายจีจีออกเริ่มเกม มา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  นี่อยู่ในห้องไหนนี่ ห้องเดิมนะ ไปไป หาหาฟาร์มของต่อเอ้ยยา เฮ้ยไอเลนไอ้เหี้ยโอ้ หัวจะปวด
ช่องแห่งการก่อกวนนะไอ้ช่องผมไม่ได้ติดเกม
หัวจะปวดโอ้โห เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไง
นี่มึงนี่ไง
โอ้โหมันมาแล้วไงทุกคน
นี่ไงนี่ไงเจอกูแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยหัวจะปวดหัวจะปวด
เจอกูแล้วเจอกูแล้ว
พี่พี่ถ้าพี่เจออย่างนี้พี่ทำไง
สามร้อยแล้วเน้น
พี่เจออย่างนี้พี่ทำไง
เอ
อีกสองร้อย
อของของเออ แล้วมันยิงได้ไหม
อันนี้
ได้คืนแล้วเหรอพี่
เหลือเหลือสองร้อย
ได้ใช่ไหม
ยิงยิง
จะได้คืนละ
เฮ้ยเอ้ยชแมป แมป
อืมเดี๋ยวไปห้าสิบเอง
ไม่มีของอะไรเลย โอ้โห
ยังไง
มันจะไหล
โรงพยาบาลล้างอะไรครับโอ้ย
กูตัดแล้วกูลงตัดกูลงแดง
ยิง
อุ้ย
เปิดมางี้น่ากลัวว่ะมันส่อง
เฮ้ย
กูห้า
มันเปิดอีกใบ ห้าอื้อหือ
มันห้าโอ้โหสมุดเลยเฮ้ยเสียง
ไม่รอ รอช้าทำไมปึ๊บ
ถ้ากูลงห้องนี้กูจะได้ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยนอนดิ ปั๊บ
กูลงน้ำเงินไว้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออกูไม่ได้ลงว่ะ จะสี่ไหมเนี่ย
หวัดดี
ทำไมกูไม่ได้ลงวะ
ทำอะไรอยู่วะ
สี่ลงไม่มีห้อง
มองไม่เห็นดิ
พี่ไปตรงช่องช่องเจ็ดอันที่เจ็ด
เนี่ยนะมันไปแล้ว ต่อไปอะไรวะน้ำเงินหรือแดง
เฮ้ยเน่เน
เล่น่ยากว่ะ
ปั๊บโอ้โหอะไรครับ
พี่ลงไม้หมดเลยนะเนี่ย
กูกูลงตัดไอ้นี่ดีกว่าห้ากูลง
เนี่ย
เฮ้ยมันคืออะไรวะตีนมันเหรอ
เจ็ดสิ
เนี่ย
อืม
ลงสวนนะครับเหรอพี่
ตัดเลยเออตัดลงส่วน
โอ้โหไม่กล้าเข้ามาด
เชื่อถอยได้ถอยได้ถอยได้อะไรกันได้ได้สามร้อยแล้วสองร้อย
ี ไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้กูตามอีกสองร้อยเนี่ย
จะรอทำไม
ฮะ
รีบ
เปิดแล้วพี่
เฮ้ยมันเก้าโหมันกินว่ะ
โอ้ห้องเปิดไม่ได้
มันกินละ
แล้ว
โหเฮีย
ปั๊บ ห้า
กู
จะรอช้าทำไมปิดประตูให้ด้วย
ชนะยากว่ะ
อะไรอ่ะ
สอง
กระดาษที่อะไรวะ
เกมเหี้ยอะไรอ่ะ
เชี่ยมันยังไปได้ต่ออีกอ่ะเฮีย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดเฮีย ทำคลิปอยู่
มันไหลแท้แท้
เงี้ยขอโทษ
เราเราเราไปไหนเล่นสายดิ
โอเคไม่เป็นไร sorry
หนึ่งสองสามสี่
เพื่อนกันให้อภัยกันได้ เฮ้ยเฮ้ย
เลขสวยพี่เจ็ด
อะไรอ่ะรอดูชมหน้ามันดิมันจะมาไหม
มึงให้กูดูด้วยใส่ไอ้กูใส่ไม่เป็นเนี่ย
มาไหม กระสุนก็ไม่มี
น่าเลยใส่ก็ไม่ใส่
ข้ามไป
ใส่โคตรง่าย
ตัดเล่นเล่น
มาไหมอ่ะ โว้ย อะไรวะ หูหนวกเหรอ เฮ้ยอะไรดังกิ้งกิ้งวะ
เฮ้ยนาฬิกาปลุกไอ้เหี้ยที่มึงโยนไปเมื่อกี้มึงกลับไปนอนเดี๋ยวนี้เลย
มันมาแล้วมันมาแล้วแล้วกูไม่ไม่มีที่นอน เคลียร์แล้ว เอาไงเนี่ย
ชนแม่ง
หลังประตูหลังประตู
โอ้โห มันยังได้กูอีกอะ
หลังประตูมันก็ตายอยู่ดิ มันไม่ได้ตาบอดนะเว้ยเพื่อน
ห้องนี้แหละกูตัดเลย
โอ้ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยขออนุญาตที่พูดคำหยาบชิบหายแล้ว
เรียนมึงก็ดูเอา กูตัดเลยร้อยห้าสิบ
โอ้
ชิบหายแล้วทุกคน
พี่ก็สุดเกิน
เฮ้ยทะลุกำแพงได้ไง
ตัดเลยเนี่ยไหนๆก็เสียไปแล้ว
ตัวใหญ่มาเฮ้ย
หกแล้วโอ้
โอ้โหโดนเต็ม
ย พี่ได้มาแล้วเนี่ยพี่ไม่เก็บไว้ต่อพรุ่งนี้บ้าง
โดนเต็ม เชี่ยแล้ว
เผื่อมันคืน
โอ้โหคืนสุดท้ายเล่นเล่นให้กูหน่อยคืนสุดท้าย
เผื่อมันคืน โอ้คืนสุดท้ายแพ้แน่นอนตัวใหญ่แม่งออกมาสองตัว
ฮะ
เออ
ขอลองตัดให้กูหน่อย
เฮ้ยเล่นให้กูหน่อย
ตัวตัวใหญ่ออกสองตัว
เออ กูละสีเฮียเอ้ยมันเปิดคอมมาดิ
ทางชนะมีน้อยใช่ไหม
สามเออนี่กูก็ชนะละ
สามอุ้ย อย่านะอย่าเอ
ทำไงดีวะ
สี่โอ้โหไม่ได้โบนัสไอ้เหี้ย
อ
โอ้โห
เอ้ย
หัวจะปวด
ได้สามสิบเก้าบาทพี่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เฮ้ยปิดประตูเออไอ้อึ๊บ
อันนี้กูแทงน้ำเงินเลย
ซ่อนในใต้โต๊ะก็ไม่ได้เกมนี้
หกสิบไป
ส่วนส่วน
สอง
อะไรอะได้ได้กระป๋อง
หนึ่งเปิด
ส่วนกราฟส่วนกราฟ
ได้กระป๋องโอ้ประตูก็เปิดไม่ได้ปั๊ดโถ
เปิดมาครับน้องบาสีม่วง
โอ้โหเก้าอี้ทำเพื่ออะไร
น้องบลาสีม่วงเก้า
เก้า
เฮ้ย
กูดวงสวยมากเลย
สิบ
ขอ
ตกใจหมด
กูแต่สีเหี้ย
สี่
มันเลยหกไอ้เหี้ย
เข้าห้องนี้ปิดเลย
กูละหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเลยไอ้เหี้ยแดง
เก็บกระป๋องได้อีกแล้วโอ้โหอยากจะ
ไป
ไปเท่าไหร่พี่เมื่อกี้ยี่สิบเหรอ
ให้ตายเลยเหรอ กะโอ้
กูร้อยสามสิบห้าบาท
โอ้
ตัดเลย
มาแล้วเอเลน
<laughs>
ขอโบนัสแตกสักทีดิ
เฮ้ย
มันลีลาไงที่มันดึงกันไปดึงกันมากูแทงให้มันจบๆไปเลย
โอ้โห เกมนี้สุดยอดไปเลย
เปิดครับน่ารักจังเลยครับเปิดหน่อยครับ
สุดยอดสุดยอดยอดจริง
เสมอแน่เลยกูว่าตรงเนี้ย
ต้องเล่นกับเพื่อนเลนเอ้ย
ออด
หกพันห้า
เลนตัวใหญ่มันออกมาสองตัวไง
อุ้ย
โอ้โหเฮียเอ้ยโดนแดกเลย
โอ้โหอะไรมันจะตึงขนาด
หมด
แดงแดงไป
นี้
เกลี้ยง
ต่อได้
หมายถึงเกมไหนเนี่ยอ๋อเกม
พอละพอละ
หมดเกลี้ยง
ตังค์มันคืนจากไอ้นี่ไงเว็บไม่เป็นไรหรอก
หลังจากอ๋อ
ตอนนั้นนะสองร้อยเก้าสิบหกป่าวะเก้าสี่
เฮ้ยมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เลนกูเสียวตูดว่ะ จะเอาไงดีวะถ้าเปิดออกไปจะอ่ะเล่นให้หน่อยคืนสุดท้ายละเอาแบบฟาร์มของแบบคราฟของดีๆอ่ะ กูโยนกระป๋องไปตั้งหลายกระป๋องละ
มันไม่เข้ามาในห้องมันจะรอหน้าห้อง
โอ้โห แบตเตอรี่เหลือสองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์พ่อ
เนี่ยสองขีด
แบตไฟฉาย
เออใช้เยอะเกิน โอ้โห
เราได้รหัสประตูมาแล้วตัวที่สองคือตัวที่ห้าเราต้องไปหาอีก
เฉย
ห้าตัว
โอ้โห
งานหยาบแล้ว
เฮ้ยกระสุนลองยิงดิได้ไหม
ยิงไม่ได้มันคือกระสุนยาสลบ
อ้าวเราต้องหาปืนกระสุนยาสลบใช่ไหม โหคืนสุดท้ายไม่กล้าออกเลยอะ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหน ซ้ายแล้วกัน
ไปไปลุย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 
โอ้โหโรงพยาบาลบ้าหรืออุ๊ยอะไรอะอ๋อมึงปิดแบบอ๋อ
อืมตกใจหมด
หลอนหลอน ตกใจหมดไอ้เหี้ย กูนึกว่าอะไร
ไปแล้วว่ะไปไล่ปลาก่อนว่ะจะ
ปิดปิดเปิดเปิด
โอเคครับ
ห้าโมงละ เจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
เจอกันครับ
ครับ ขับรถปลอดภัยพี่
เออขับรถปลอดภัย อันโอ้ยอันนั้นไม่ถูกลืมเอ้ยเปิดไฟฉาย มันรู้ไหมว่าเราอยู่นี่ ไอ้ควายเอ้ยโง่ ไอ้เหี้ยโง่
กูเปิดปิดประตูรัวๆเลย
มึงไม่รู้จักกูซะแล้วว่ากูคือใคร <laughs>
ไม่ใช่ลงมาแบบยายแกนนี่นะ
เออโอ้ยไปแล้ว อยากดูโฉมหน้ามันจังว่ามันจะอัปอัปปีดองแค่ไหนอะ
มึงอยากเห็นมันใช่ไหม
เอ้ยออกไปแล้วเข้ามาเข้ามามอบ <laughs> เร็ว ไอ้เหี้ยจะดังเหี้ยอะไรแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ย
กูลงไม่ทัน
โอ้เกินไป
มึงมึงมึงกลายเป็นผีลูกกอกแล้วเว้ยเว้ยมึงกลายเป็นผีลูกกอก
โอ้ ตะโกนลั่นเลย
มึงกลายเป็นผีลูกกอกแล้วเว้ยเว้ย
โอ้เกมนี้แม่งโคตรยากอะเลนยังไม่ผ่านสักครั้งเลยอะ สาม part แล้วนะเพื่อน
ป๊อปอัพเชิญชวนคุณมาหาเพื่อนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ กับคนแปลกหน้าที่เราไม่อาจรู้จักแต่ก็รักเราเหมือนพี่น้องไม่
โอ้โหเกินไปเกินไป ออกออกออกขออภัยนะครับโฆษณาอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือว่าไม่ได้สนับสนุนอะไรนะมันขึ้นมาเอง
มึงก็ตัดออกเลย
เกมนี้เกมนี้ใส่ใช้เน็ต
ก็ตัดออกเลย
โอ้โหทุกคนเป็นไง ดูคลิปผมแล้วเป็นไง
เครียด
โอ้เครียดวะ
ดูดูคลิปแล้วเครียด
เครียดเลยอะบอกว่าโอ้โหทำคลิปเหี้ยอะไรวะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าแบบว่าแบบทำคลิปเหี้ยอะไรวะไม่หนุกเลยอะไรก็ขออภัยด้วย โอ้หัวจะปวด ผมว่า part นี้นี่ดีนะ เล่นกับเพื่อนแบบ ไม่ได้ถือว่าเล่นกับเพื่อนนะคือเพื่อนมาช่วยกันเล่นนะเออ ก็ถือว่าสนุกนะ แต่ อยากให้ดูเบื้องหลังวะตะกี้อะโอ้โห เขามองกันทั้งนั้นเลยหัวจะปวด ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ให้ช่องกายจีครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ใต้คลิป ช่อง ผมไม่ติดเกม ฝากไปกด subscribe ด้วยนะครับ ไปดูคลิปเขาได้เลย โคตรสนุกเกมอะไรรู้ไหมเกมอะไรนะ
War Thunder Mobile
เออ War Thunder Mobile
เดี๋ยวจะมีการ spoil เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะเริ่มเป็น stream Free Fire กับ อาร์ วี แล้ว
โอเค นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ด้วยนะ เออ ทุกคน
ไลฟ์สดทุกสิ้นเดือนครับ
เออ นี่นี่ฟังฟัง โอเค ถ้า คลิปนี้หายไปก็ไม่ต้องเสียใจนะ
แต่ยังไลฟ์ไม่ได้ครับ
ติด
ยังคนติดตามไม่ถึงพัน
เออ
คนติดตามห้าคนโคตรร่อยหรอ
<laughs> ก็ เออ ช่วยไปกด subscribe ให้ช่องเขาแล้วก็ช่องกายจีจีด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้หายไปก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ เกิดติดลิขสิทธิ์เพลง <coughs> แล้วก็ลิขสิทธิ์คำพูด ก็
ลิขสิทธิ์คำพูดคือเหี้ยอะไร
เออ ก็คือลิขสิทธิ์ที่พูดคำหยาบๆไปอะติดเหลืองประมาณนี้อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน
ติดเหลืองติดเหลืองติดเหลือง
เจอกันคลิปหน้า
ลาตัวไปก่อน
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ See you bye
ฮาฟูฮาฟับ
<laughs>